เบลล่าราณีตอบแล้วความจริงเรื่องรอยสักกุหลาบของวิลชวิณ ความรักครั้งใหม่ของซุปเปอร์สตาร์สาวเบลล่าราณี กับไฮโซหมื่นล้านทายาทตระกูลดังวิลชวิณ เจียรวนนท์ที่ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ฝ่ายชายก็เพิ่งลงรูปคู่ไปหมาดๆทำเอาแฟนคลับทั้งประเทศกรี๊ดหนักมากล่าสุด ยี่สิบแปด มิถุนายน เบลล่าได้เปิดใจในงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง พร้อมกับพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชน เผยถึงนาทีที่หลวงพ่อแซวว่าจะได้เปลี่ยนนามสกุล เป็นจังหวะที่ไม่ได้ฟังพอดี กำลังนัดกับแฟนคลับอยู่ พอพี่เขาบอกสาธุ ก็ยกมือขึ้นมา ก็อะไรนะคะพี่ คาดว่าน่าจะเป็นแบบแซวขำๆ ให้ได้เสียงกรี๊ด พอพูดนามสกุลก็ว้าย ตกใจ ไม่คิดว่าท่านจะพูด แต่จะบอกว่าตอนนั้นหลวงพ่อพูดไม่ได้ฟังเลย เชื่อว่าเป็นการแซวเพื่อสร้างบรรยากาศ ก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นจังหวะที่ไม่ได้ฟังพอดี รอยสักของหนุ่มวิว อันนี้เอาจริงเบลไม่ทราบเหมือนกัน ตัวเขาไม่รู้ เขาเหมือนจะชอบลายนี้ ซึ่งก็ทำมาก่อนที่รู้จักกัน